สบายดีพี่น้องกับสบายดีสูทสทุกคนเนอะยังอะนะเบาอ่อนพ่ออยากได้ย um ังอะนะไม่อาได้ยังอ่อนพ่ออยากได้สกูตเตอร์สกูตเตอร์ตั้งแต่ว่าว่าชื้อสกูตเตอร์ให้เมื่ออื่นนี่อ่อนกันแล้วนี่พ่ออยู่บ้องเงินในกระเป๋านะพ่อนะหน้าเฮ้ยบบได้อ่อนได้กู่อีกได้บ่พ่อ ันหัวพอจุ๊บสกูตเตอร์แล้วมันมันหล่อแต่พอมันเด้ออีหมีมันสลัดได้จะมีนะ่คือสลัดแท้คือเมื่อวานนี้พ่อได้ซื้อเครื่องให้นะแม่บริด้ซื้อได้น่ะพ่อไก่โอนเงินให้ได้เมื่อวานนี่นะขอบใจพ่อแล้วบอขอบใจนะแม่ขอบใจอีกท่อนหนึ่งเนาะขอบใจพ่อว่ายังละพังความแนบอะเี่ย ไปกรับพี่น้องไปส่งเงินผ่อนยุ้งซีไปส่งสมีกันมาไว้ได้อบแป้งให้มันกียาน่โหลดนะมาไว้ได้เลยขี้นอดกินนอดกินนอดกินนอดที่สุดเอากินนอดที่สุดได้หมูอะมาไว้เด้อไปเลยพี่น้อนไง ครับแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเซมีกับน้องแบงค์ฝากคือเก่าพี่น้องเอ้ยกลังสิไปหาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิอ่อนพอผันหนีเล้วพี่น้องเพิ่นยี่เด้สกูตเตอร์พี่น้องเอ้ยเวียนไปพอเพิ่นนี่แล้วมันมึงมันเวนบริเวียนแม่ซ้ำเดี๋ยวนี้มืดแล้วพี่น้อง นเมื่อได้คือเจาเ้าะแล้วเจ้าก็ยังมืดอคอยเนหน้ามือออมม่อนอยนั่นแหละหน้ามืดจ้ะค่อยๆด้วยไปคอยด้ว,ดวนี่เราจะมาโหลดเพลงอยู่ห่างเราห้า,ามลืมเลยส่งมาให้เราโหลดใหม่โหลดเพลงยังโหลดเพลงกันได้รับวันนี้ป,ประกอบ,บอมันนี้ประกอบคลิปโอ้ต้องได้โหลดวะ เอาโหลดโหลดไซส์โหลดใส่โทรศัพท์นะเอโทรศัพท์ข่อยลเอาโทรศัพท์อไปฝากได้จ้ะหมดแล้วมันข่อยแลเอาคือเดย์คืออันนั้นจ้ะบุ๊คขวายส่งให้แล้วโหลดไว้โหลดเรเขัคอมเราไว้แล้วไม่เอใมาเอาวันหยุดวันเวลามาเอาหกินทีสองทีต่อปีศาจเด้ก้างสิไป๊ะหาบต้องแบ่งกับสมีพี่น้องเ้ยมาอยู่นี่เป็นมือนที่สอง เพิ่นยังมาลองรถใหม่นะสาวเพิ่นน้ำพี่น้องเลยเพิ่นบอกอยากไปซ้ำเพิ่นอยากอ่อนพ,อพ่อเพิ่นอยู่ตลาดอ่อนเท็มเลยฮูฟูซื้อเพิ่นอ่อนจะผิดปกติเนาะตัง้ตงแต่เมื่อวานนี่ของหัวอ่องซื้อรถเดลเวีนเห็นไหมกอดจำเพื่อจำเหมือนสาวนี่แล้วก็ว่าอีกว่าพ่อเงินลายว้ายอย่งางหัวเด้อ่อนกันยังไงค้ำเลยพี่น้องเพิ่นใชได้ขึ้นแต่หานแต่ละมื่อ ค่ำพี่น้องประมาณหกโมงหกโมงครึ่งกูแหละจังหวะกูได้มีเวลาไปใส่ถ่าย,ยคลิปก็พอจะได้ถ่ายได้ห้าเมนถ่ายคลิปกะพอได้ถ่ายจะได้ห้าจังได้กับอูดเบิ้งน้ำกันได้พี่น้องเด้อ <c oughs> หักแพงกันพิเก่ารพี่น้องขอบใจเอื่อยใจหายหล,ลายๆเด้อที่ส่งกำลังใจให้พวกเราเนาะเขามาคอมเมนต์ตลอดเลยขอใจทางทุ่มจมูกจุ๊บวอนน้ำดีแหวก สนุนเลยซัพพอร์ตเขาเขเนาะตอนนี้อยู่บ้านย่นาเขากกำลังเห็นยังก็เคยเห็นยังไ่ก็เคยทาสีเฮือนแม่ทาสีเฮือนแล้วก็เพิ่นสีเห็น,หนยังเยอะเอ่อโบฟืนของน้ำโบฟืนของน้ำแต่เขากับบ้านในเมื่อซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังโบว่างทังเบิงมืออื่นมือฮือซิมไม่มจะเพิ่นงยุ่งของหนัดก็เพิ่นไปว่าซิมเปลี่ยนมูกระถาเพิน่น <c oughs> <c oughs> แต่เขากับบ้านในเมื่อพี่น้องยันมือเตี้ยนหลดเนาะ แกปอกไก่จิมือก่อนนี่ดอกเดือนยามันเดือนไหนกันกี่จะขี่รถอันนี้เฮ้ยขากอยู่เฮ้ยขากน้องตัวไว้เจ้าก็ค่าทึงเสยเนาะ สูงเกือบรอเจ็ดสิบเนาะพี่นองอากาศเอาเลยโมเิงันยาอากาศสี่เย็นๆแต่กาเย็นโมแหงงนาะมือนีบบอลนาวเนาะให้เนาะอากาศเริ่มสิลงๆเลยเสีอกันนาเขาก็บิี้พอลลงเลยวันจะหยออหมูคอยด่เน้นแต่พวกเกิรฮะวันจะหยออหมูหยอดหมูได้สามสี่แสนผระจักจักเจ้ากจกคณะของหัวู้สาเห็นว่ฮะฮะ เออแม่เราก็จบไปหาสิบพันวันเหมือนสามแสนสี่แสนหัจ้ะสามแสนอืมอยอดสามแสนบาทโอ้ยสิรวยเลยเนาะสิจุบแล้ววิรีโบล่าหนึ่งนะเอาแล้วอ่าเขียนเยนลยอีการงอนอีพี่น้องเอ้ยได้ลีโวทั้งานว่าจะออกเพิ่นพี่น้องเอ้ยยืมรถน้องเจ้าขี่ก่อนอยืมรถน้องสาวขี่ก่อนเนาะใช่เธอได้ที่รัก แสนหนึ่งหนึ่งแสนเกพี่น้องอเป็นเงินไทยกะสามร้อยบาทสามรบาทพี่น้องใส่เท่ละสามร้อยมันถ้ากบหกรอยเนาะแล้วแต่อารมณ์เนาะขเขาไปบุไกลดิน้ำมันมล <ง S 2> ดลเลยโอ้ันอ้น้ำมันมีแตนะ่อันสิบสิบเท่าได้สิบสองพันปลายเนาะตะกี้สิบสามันปลายเลยน่สองสิบสานี่แลป้าราคานมัน ไปแล้วค่ะน้ำมันแอบสร้างวินองสิบสองพันหาร้อยก็สิบอันรถพอแถวเฉพาะมันไหนลายมันรีสิบพันผัมันลืนก็สองพัน 2, ป่ายผัเออไปอันเมื่อบ้านน่นแช่นึ่งแนละ้วเลือดเฟื่อนแล้วรถพอแถวเนาะเลือดอีกเพื่อเพิ่มหาซิบพันกี่ไปให้หอนเนาะรถอ,อีพอนะมันโบเบือง เปลี่ยนเป็นหาสินดาหรอวะนี่คือว่าสุดหน,นึ่งหกสิบเก้าไงบุมมลุ่งกถิกบ้าบุลุ่นะสินดาท่วน,น้ำมากินไรก็จนเบืนะ่อเนาะกินค่ม,มือค่ม,มืออะไรซาเจ้าบอยอมเซเวน่นเมื่อคืนนี่หายน้ำตากตยกน่องพนนอนบ่เนี่ยไปเดิกแม่เมื่อคืนนนีะ้แม่ก็บเมียนเครื่องเนาะเมื่อยแล้ว กันเห็ดยังพี่น้องเลยเห็นนาซาเพ่นสื่อรถใหม่แล้วเพิ่กงกําลักเที่ยวมาหาแล้วจะจอดไกลเขาไร พี่เพจคือที่เพจคือมาอยู่นีสะ่ะเอาพลาสติจา้เาเด็กมึงเห็มานะเอาม,ามาันวานะโมนี่อเออปู่เด๊ป้าไอโอไม่เห็ดคำใหญ่แถ่นะ่ะบอกไค่สบายดีแล้วบอสบายดีแล้วอ๋อกินไข่ขาวนั่นเด้อฉัไปกินแต่ไข่แดงเด้อเชียวใช่ม โอ้หมื่อะอกตเนี่ยด่ไดอใไหเนี่ยอกกินไข่เนี่น้ากอ่ามันกินอยาป้าเสืออยังคือเป็นนั่นนะบอกภากะลินหน้ามไปแจ้งนะโอ้ผัวงี่มันเป็นแนวนี้นาะบาดแม่ลหลโอ้เด๋วลูกเด๋ เ็ดลายแนะบอคือเห็ดลายแทไข่อันนี้เขาได้สกินมดอันนี้นะเป็นทะเพงผูได้สกินเมแม่อาภากินพาวกินแล้วกัเมื่อาวนังบดีคือเห็ดคาใหญ่ทะลูกอ่ะนะฮะบดีไปนะบอม่ืเครื่องนะเดผือนไปยไป แม่มึงได้รับสิบโบเฮไปทไม่้ฉันซอกแล้วป้าเขาสิบโเขาสิบโบญาตม่นเลยหาหกคนหกเจ็ดคนผู้หาคนอ้าไปนั่นด้วกินไข่ขาวน้ำกินไข่ขาวน้ำนี่นี่น่ไงเด็กกับไปเสด็จเด็กเสเลย้มืออ่ะคือบนหลงอี่ ปุ้ยกระดักระโดเนาะผู้ไอ้อให้ําบักไงบักไงไอ้อมใหญ่เท่าน้มันไโดใตัวนี้ใครตัวนี้อ้าพากันกินพากันกินไอ้วนอิ่มเลยมัดไปปาตัวปาเรือกินหมูมัดดอกอะนะ ยังไป็ัตผมใหม่บุอมมันลอเด้มันตดผมใหม่อ๋ออ๋ออยจกเป็นสินี่เลยกินอ้าวบุขึ้นไปสวรรค์บอ่ไม่ใช่บุญคนไปสวรรค์ก็ท้อนเลยเด้คก็ท้อนแต่โดนไหกูอดบได้เนาะเจ็บยะ ตื่นทอนะบริเจ็บมันเจ็บแต่ตอนมันบดท้อนน่ะแล้วมันเจ็บสิตายเจ็บขื่นท้อทูผิดแทงหดทู้เฮ้บริเจ็บไปเผากินแล้วก็เผานป้าสิมาเห็ดกินตื่นมึได้อีหยังหรือบได้นี่ไปนปาเๆไปอาบน้าไเอาหน่อยมาอยู่ฮือนกันไปเอาื้องไปอาบน้ําบ่บ่รอไปชไปอาบไป มึกินเขาวนี่นะเอามึกินเลยกดมยังดิเออไปกินเลยไมใ่มึงก็ไปกินเลยไหมลยืนึ้งอยู่นกกระดากระโดนั่งอันนี้อิ่มเลยอยังมึงเป็นยังบักอันนี้มึงคือตบถุยถุยถุยอยู่เจ็ดสิบาอนโอ้ห้โหอ้บออ้โอ้โห้โหอ้โอโหดอ้โอห้อ้้มอัโ้โอ้โหนั้โอ้โหอ้โหงอ้โหอ้ออออ อ้เนี่เนดเพ่าโปรตีนจ้กมอนี่โปรตีนบ่หอดกินแต่พังกินแต่มีนูกูนี้จะหอดบ่หอดไปหัวไปมื่อาอเอโอเอมไแมาแล้วโอมเอามึงตายมะทำกรทำใเอ้าๆเพอแล้ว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 ยาเฮ็ดกันโอมแม่ยุดกินเนี่ยไว้ยุบอะไรรึเออไปกลับไป บนขนาดพี่น้องอเลยอันนี้อ,อ,อ,อ่างสิสิว,าสาว่านจ้สิอ้อ้อองอแม่เอาเลพี่น้องคลิปนี้กับสิดคอลาเดอพี่น้องเดอพอกันม่คลิปหนาเดออะคลิปนสบายปลาเงยังอีกบอกได้ดาเลยะร้ามันเป็นปลามันเป็นปลา้สดี